กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า บล็อกฟุต กันนะครับ เอาละครับ และวันนี้ผมก็มีรูปภาพความประทับใจนะครับ เป็นวิดีโอที่ผู้โชคดีมารับของรางวัลนะครับ เป็นผลปีศาจในกิจกรรมที่แล้วนะครับที่ผ่านมานะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ผลแรกก็จะเป็นผลทีเล็กนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับ ผู้โชคดีคนที่หนึ่งนะครับ เห็นไหม สอง หนึ่ง ศูนย์ นานให้จริงๆนะ ไม่ได้โม้นะครับ นี่เห็นไหม ไปดูผู้โชคดีคนถัดไปดีกว่าครับ ตัดภาพมาคนที่สองนะครับ ผลแมมมอสนะครับ แลกกับผลหิมะนะครับ นี่ทำไมไม่กดล่ะ ไม่อยากได้เหรอ อุตส่าห์ตอบคำถามได้เลยนะ คำถามก็ไม่ยากหรอกครับ <laughs> คน คนไหนที่ได้คำถามอะไรก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ผมว่าเร่งเวลาดีกว่า มาไม่ต้องเร่งแล้ว เห็นไหม ให้จริงๆนะ ไม่ได้โม้ เสียดายผลพระขาดแคลนมากไม่มีเลยครับ นี่ให้จริงครับ โอเค ไปดูคนสุดท้ายดีกว่าครับในคลิปนี้ นี่นะครับ และคนสุดท้ายก็จะได้ผลเงา โอ้ไม่ใช่ผลเงานะครับ โอเค เข้าเรื่องดีกว่า <laughs> โมเดลเล่นมุก นี่เห็นไหมครับ ให้จริงๆนะ ไม่ได้โม้ เรียบร้อย โอเคครับ ที่จริงผมแจกหกผลนะครับ แต่เขาไม่มีใครติดต่อมาเลยครับ เหลือแค่ฟีนิกซ์ ผลเพน ผลตีนหมีนั่นแหละครับ แล้วก็อะไรอีกนะอันนึง อ๋อ จำได้แล้ว ผลสั่นสะเทือนนั่นเองนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ต้องเอาก็ ก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บายครับผม บายครับ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบายครับผม